สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้บี เหนื่อยมาก ตอนเช้าทำงานบ้านเนาะ ซักผ้า ผ้าตัวเองเสื้อผ้าแม่ ส่งลูกไปโรงเรียน ทำกับข้าว แล้วก็มานา มาหว่านปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยเหลือหนึ่งกระสอบ สิบห้า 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 แม่บอกเอามาหว่านให้หมด ก็เลยเอามาหว่านให้หมดนะคะ กระสอบหนึ่งก็ได้สอง สองล็อก เขาเรียกว่าอะไรอะ <laughs> พูดไม่ถูกเนาะ เออ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ ก็ไปทำค้าง ค้างผัก แล้วก็ขุดเสา เสาฝั่งรั้วรอบนานะคะ เดี๋ยวไปดูกัน นู่นเห็นไหมคะ มืดแล้ว แสงไม่ได้ บริเวณนี้ ที่ ที่ของบีนู่นตรงนู้นนะ ถึงเสาไฟ เสาไฟตรงนี้นะ เสาไฟตรงนี้นะคะ ที่ชี้อยู่นี่นะคะ มันจะเป็นร่องเล็กๆมาเนาะ มาถึงนี่ นอน แต่คือจะขุด ขุดให้ถึงตรงนี้นะคะ มือบีโดนน้ำมันลวกนะคะ ทุกคน จะบอกไว้ก่อน <laughs> โดนน้ำมันลวกมันยังไม่หายดีนะคะ ก็จะทำหลักรั้วถึงตรงนี้นะคะ อันนั้นเป็นบ่อน้ำน้อยๆ ไว้รดผัก นี่ค่ะรั้วที่บีขุด มันจะขุดยากค่ะทุกคน มันเป็นหินอะ เหนื่อยเลยนะ ขุดเนี่ย มันเป็นหิน มันหมดแรงแล้วขุดทำตอนบ่ายสามได้สี่เสา เพราะว่าต้องเลื้อย เอ้ย ไม่ใช่ต้องเลื้อย ต้องเลื่อย <laughs> เห็นบ่ ถ้าเบากลางแล้วมันสิตกเนาะ ต้องเลื่อย เลื่อย เลื่อยเสา อันนี้เป็นเสาไม้ ไม้อะไรนะ ไม้เสียว ต้นเสียวนะ ทางอีสานเขาเรียกอย่างนี้นะ มันจะเนื้อแน่นมากเลยนะคะ มันจะเลื่อยยากมากทุกคน แล้วเราต้องมาขุดดินที่มันเป็นหินอีกนะทุกคน เหนื่อยมากวันนี้ ได้สี่ สี่ อ่ะ สี่เสานี่แหละ อันนี้ดาวเรือง อันนี้เศษไม้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำต่อ ถ้าไม่มีธุระไปไหนก็จะทำต่อ แล้วก็สิ่งที่ได้ก็เนี่ยค่ะ ค้าง เราจะทำค้างบวบ แล้วก็เป็นค้างของฟัก อันนั้นเป็นฟักนะคะ เป็นฟัก อันนี้ทำแบบค้างธรรมดานะคะ แล้วก็เอาไม้ไผ่ งั้นกอไผ่ของเรานะคะ เราก็ไปตัดมา นี่ ล่าสุดก็ เลื่อย ต้นนี้นะคะ อันนี้เป็นเป็น ต้นกระถินนะทุกคน เป็นต้นกระถินที่มันแห้งแล้ว ตอนนั้นมันอยู่ตรงไหนวะ น่าจะอยู่ตรงนี้น่าจะอยู่ตรงนี้ เลื่อยต้นหนึ่งแล้วเหลืออีกต้นหนึ่งอันนี้คือน้องชายมา โค่นลงนะคะ แต่ตอนนั้นบีทำเลื่อยไปอันนึงอันนั้นมันผุแล้วมันเลื่อยไม่ยากแต่อันนี้เนื้อแน่นมาก เหนื่อยว่าจะ ทำอีกท่อนหนึ่งที่ยาวๆนี่นะคะ ต่อนะคะเมื่อกี้เสียงมอไซค์ เด็กแว้นเสียงดังมากไม่ชอบเลย อันนี้นะคะท่อนยาวกะจะเลื้อยทำทำรั้วนะคะทำรั้ว จะเลื้อยเอ้ยจะจะเลื่อยจะเลื้อยอีกแหละเป็นงูอีกนะคะ ภาษาอีสานมันมันเลื้อยนะเออเลยตก <laughs> ขออภัยนะคะเอ่อจะเลื่อยนะคะจะเลื่อยทำ ทำเสาตรงเนี้ยค่ะทำเสาเนี่ยเนาะทำเสา ค่ะ แต่ไม่ไหวแล้ววันนี้ไม่ไหวแล้วนะคะ พักก่อนพักก่อนอันนั้น เศษไม้น้อยๆก็จะทำเป็นฟืนนะคะ อันเนี้ยไผ่เราก็ไผ่เราไม่อยากให้มันกอใหญ่มากเดี๋ยวมันจะแบบ ร่มเงามันตกมาแล้วรากมันมา เยอะแยะมันจะปลูกต้นไม้ไม่ได้เดี๋ยวบีจะเอาออก ให้เหลือน้อยๆนะคะไผ่ แล้วตรงเนี้ยจะเป็นเสาของ แต่ก่อนมันก็จะเป็นรั้วนะเป็นรั้วหมดเลยทีนี้เขาทำเสาไฟเนาะเขาก็จะรื้อออกหมด รื้อออกหมดนะคะ รื้อออกหมดเลยเสาวรสของบีที่ปลูกไว้ข้างรั้ว ตายหมดแล้วแล้วแบบน้าเขามาเกี่ยวหญ้าใช่ไหม เนี่ยน้าเขามาเกี่ยวเกี่ยวหญ้าให้เขามาเกี่ยวหญ้าเขาก็ไม่รู้ว่าต้นเสาวรสเราอยู่ตรงนี้เนาะ เขาก็ตัดออกหมดเลยตอนนี้คือตายหมดแล้วก็จะบีก็จะเริ่มต้นใหม่นะคะก็จะแบบว่า ทำรั้วไปนะคะแล้วก็จะเอาเสาวรสเอาบวบอะไรมาปลูกถ้าทำไหวทำได้ก็จะพยายามทำ อย่างที่เราคิดไว้อย่างเงี้ยค่ะ เนาะอันนี้ก็จะเป็นค้างบวบ จะเอาบวบมามาลงอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้จะเอาลงเป็นบวบแล้วก็อีกฝั่งนี้ก็จะเป็นฟักอันนี้ฟักหอมนะคะ ผักไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ไม่ได้ไม่มีฟางมาคลุมหน้าดินเพราะว่าดินตรงนี้มันจะแข็งมากแล้วมันจะเหนียวมันเป็นดินเหนียวบีต้องหาแกลบ มาใส่แล้วก็เอาฟางมาใส่ นะ ต้นมะม่วงน้ำดอกไม้ อันนี้ปีที่แล้วน้ำท่วมนะคะบริเวณที่บีบียืนอยู่ตรงเนี้ยปีที่แล้วเนี่ยน้ำท่วมนะคะท่วมหมดเลยตรงถนนนี่คือน้ำไหลพาดแบบแรงมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ปีนี้คิดว่าคงไม่มีน้ำแล้วเพราะว่า ฝนไม่มีแล้วนะคะ ก็คือพื้นที่ทั้งหมดตรงนี้บีก็จะ ปลูกให้ให้เต็มให้หมด ตรงนี้คิดว่าจะเอากล้วยมาลง เพราะว่าแบบ เรามีกอไผ่เนาะกอไผ่อยากให้มันแบบ ต้านลมให้กล้วยด้วย กล้วยน้ำว้ามีต้นเดียวแม่เอามาปลูกนะคะ บริเวณทางนี้ เนาะจะเอากล้วยมาปลูกนะคะ แต่วันนี้หมดแรงแล้ว <laughs> หมดแรงแล้วนะคะ ว่ากว่าจะได้ทำก็บ่ายสามบ่ายสามก็ มาถึงก็มาเลื่อยไม้มาทำอะไรมาทำค้างอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ก่อนก่อนที่จะมาทำก็ไปซื้ออาหารไก่มาอาหารไก่หมด แล้วก็ไก่ไม่สบาย ไก่เป็นหวัดนะคะ ก็เลยต้องรีบไปซื้อยามาให้เขาก็เลย ทำได้แค่นี้นะคะ งานวันนี้ เหนื่อยโฮกเลย มืดอีกแล้ว เพื่อนๆคนไหนมีอะไรดีๆแนะนำก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ มาทำค้างบวบช่วยหน่อยนะ มาคอมเมนต์ช่วยหน่อยนะ ตามภาษา บ้านๆผู้หญิงบ้านๆคนนึงก็ ทำได้แค่นี้ค่ะ ก็แบบไม่ได้พิถีพิถันอะไรมากเนาะ ทำประมาณนี้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและก็สวัสดีนะคะ ขอบคุณทุก ซับสไครบ์ที่กดเป็นกำลังใจให้ติดตามกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ